ข่าวอินดี้ขยี้ทุกข่าว
หัวเราะเข้าไป พอใจชอบ เห็นนายกโมโหชอบ ผมก็ไม่ใช่คนบ้าแบบนั้นนะ
ประชาชนแห่ทำคลิปฮะคิดถึงลุงตู่ฮะ นี่ เอามันจะมีสติกเกอร์หน้าลุงตู่ใช่ไหมแล้วก็ลุงตู่พูด ชอบเลย ฮะ ชอบให้โมโหเหรอ ฮะ โอ้นายกก็ไม่ได้บ้าขนาดนั้นนะให้โมโหอะไรหัวเราะกันเข้าไป นะหัวเราะกันเข้าไป <laughs> นะประชาชนก็ทำคลิปกันคิดถึงลุงตู่กันโอ้โห นะครับเต็ม TikTok เลยนะไม่ใช่น้อยๆนะเต็มเลย นะครับคิดถึงลุงตู่มากมายตอนนี้แผ่นดินก็เรียกว่าแพงทั้งแผ่นดินแล้วตอนนี้ คิดถึงใครไม่ได้หรอกคิดถึงลุงตู่อย่างเดียวตอนนี้ คิดถึงคนละครึ่งลุงตู่ นะครับ ถ้ามีเงินคนละครึ่งลุงตู่นะโอ้โหรับรองว่า จะสามารถผ่อนหนักเป็นเบาได้นะไปซื้อข้าวซื้อของอะไรก็จะสามารถซื้อได้ถูกลงใช่ไหมแต่นี่รอคนละครึ่งเนี่ยเมื่อไหร่จะได้วะ ไม่ใช่รอไอ้คนละหมื่นเนี่ยเงินดิจิตอลเงินหมื่นเนี่ย เมื่อไหร่จะได้วะ รอแล้วรออีกรอแล้วรอเล่าเนี่ย นะ สงกรานต์กันแล้วนะ จะผ่านสงกรานต์จะผ่านมีนาจะผ่านเมษาแล้ว ก็ยังไม่เห็นวี่เห็นแววนะเดี๋ยวก็อะไรนะอัปเดตอีกแล้วอัปเดต อะไรนักหนา ทุกวันนี้ข้าวของก็แพงเงาแพงเงาท่านผู้ชม หมูก็แพง ไข่ก็แพง น้ำมันก็แพง แพงแม่งทุกอย่าง ไม่คิดถึงลุงตู่ได้ยังไงล่ะตอนเนี้ย นะ วันๆนายกก็เดินแช่แว็บแช่แว็บซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์อยู่เนี่ย ฮะ มีอะไรบ้างไหมนอกจากซอฟต์พาวเวอร์ซอฟต์พาวเวอร์เนี่ย นะครับโอ้ แต่ก็อย่างว่าแหละนะท่านผู้ชมนะ ก็ได้เพียงแต่คิดถึงนะฮะลุงตู่แกคงไม่กลับมาแล้วแหละ นะเราก็ต้องยอมรับชะตากรรมอยู่กับอุ๊งอิ๊งไปก่อน นะ นะครับอยู่กับนายกอุ๊งอิ๊งไปก่อนนายกซอฟต์พาวเวอร์ไปก่อนนะ อยู่กับของแพงไป ไม่มีทางแล้วแหละที่ลุงจะกลับมาดูเยอะดูทรงน่าจะยากละ อุ๊งอิ๊งน่าจะอยู่ครบ3 ปีแล้วดูทรงละ นะครับมาเนี่ยเดี๋ยวก็เลือกตั้งแล้วท่านผู้ชมอีกนิดเดียวนะเขาจำไว้ว่าสมัยหน้าอย่าไปเลือกมันอีก นะ เลือกคนอื่นเยอะแยะนะครับอย่าไปเลือกมันอีกไอ้อุ๊งอิ๊งอะนะ สมัยหน้าก็เลือกคนใหม่ นะฮะ ไม่ใช่ว่าสมัยหน้าก็เลือกอุ๊งอิ๊งก็ ตัวใครตัวมันนะแล้วแต่นะ ถ้าเลือกมาอีกก็ไม่รู้จะทำไงแล้วนะ ตัวใครตัวมันเด้อเลือกอุ๊งอิ๊งมาอีกก็ตัวใครตัวมันแล้วเด้อ นะครับถ้าขนาดนี้ยังไม่เข็ดก็เอาอีกเลยตามสบาย นะ นี่ขนาดราคาข้าวก็ลงราคามันก็ลง แต่เรื่องยังชาวนายังเลือกอีกก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วนะชาวไร่มันสำปะหลังเลือกอีกก็ไม่รู้ว่าไงแล้วนะ ยางพาราก็ลงนะปาล์มสำปะหลังก็ลงเนี่ยปาล์มน้ำมันก็ลงเนี่ย เลือกอีกก็ไม่รู้ว่าไงแล้ว
เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมาก แอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับ สนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไป โดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้ หรือสแกน QR Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับ หรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ